นะครับ มาฮอดละไอ้บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรถกัน เช็คเบื้องต้นซะก่อน บ่ติดเลยว่าติ
เป็นจั่งใด๋
เบิ่งก่อน
บิดแล้วบ่
ยังอยู่
เอาดิ
เอา ยังบ่มีแบต
รถใดบ่มีเหตุ
มื้อเช้าผมสตาร์ทติด
เอา
ว่าน้ำมันหน่อย
พวกวัดรอบขึ้นอยู่ สตาร์ทเบื้องต้นก็บ่ติดนะครับ เดี๋ยวจะลากไปเช็คอยู่อู่ เครื่องมือจั่งพร้อมนะครับ แต่สันนิษฐานเบื้องต้นก็น่าจะเป็นที่หัวฉีด ไป ล็อกแน่น นะครับ จะมาเช็คเบื้องต้น ก็คือแสบไอ้ใส่มอนเตอร์เกตนะครับ ก็จะเบิ่งพวกแรงดันพวกรอบเครื่องนะครับ ขึ้นบ่ เหมือนจะแบตอ่อนๆ นะครับ รอบขึ้นแรงดันมานะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนแบตลองเบิ่ง ลองพ่วงแบตก่อนเบื้องต้น เอา นะครับ มาเบิ่งค่าหัวฉีด ค่าหัวฉีดสูบหนึ่ง จะมีอยู่สูบที่2นะครับ แต่จะสูงกว่าหมู่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ปกติเลย เช็คเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเบื้องแรงดัน เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าก่อนนะครับผม เบื้องต้นก็ ทำการพ่วงแบต สตาร์ทติดโอเค ฮัลโหลครับครับไอ้ พวกค่าหัวฉีดนี่ปกติดีอยู่นะครับ แม่นนะผมเอา ไอ้ฟอมเสียบเบื้องแล้วแต่ว่าที่สตาร์ทหลักๆเนี่ย แบตผมพ่วงแบตสตาร์ทติดอยู่ ฮัลโหลครับ
ครับผม
มาเบื้องต้นมาหันกะพ่วงแบตสตาร์ทติดอยู่ครับไอ้ โอเคอยู่
มันขี่ได้บ่
ยังไม่ทันได้ลองไปขี่ครับแต่ว่าสตาร์ทเบื้องต้นติดอยู่ แล้วเบื้องค่าหัวฉีดก็อยู่ในครับที่ปกติครับ
ครับผม
แม่นหัวฉีดนี่ยังดีอยู่ ก็ถ้าแม่นแบตดี แบต ดีก็จะมี ไดสตาร์ทได้ ไดสตาร์ทอยากสตาร์ทอืดอยู่นะ
อ๋อ
ครับเคยซ่อมเคยหยังบ่อย
บ่ครับ
อ้ายสิให้ผมเช็คพวกไดสตาร์ทพวกอันนี้บ่
เช็คเลยครับผม
โอเคครับผม
เช็คเลยครับครับผมครับ
ครับ โอเคครับอ้าย
ครับผม
หลังจากเราโทรแจ้งลูกค้าแล้วนะครับเราก็พากันเช็คไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทกับปกติลูกค้าก็เลยว่ามันได้มาแล้วก็เลยแก้วาล์วนะครับแล้วก็ล้างไอดีเข้าไปนะครับ
นะครับ 1.9 คันนี้จะมีแกะวาล์วลอยนะครับถอดชุดวาล์วออกไปล้างนะครับล้างน้ำความสะอาดก็จะมาถอด ID นี่ครับถอด ID กำลังออกมา เดี๋ยว จะถอดออกมาให้ชมนะครับผม เบิ่งสภาพ ID เบิ่งชุด เห็นบ่ นี่ ขาบเขาเมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำการถอดฝา อีกชั้นหนึ่ง เบิ่งขาเมาข้างใน นะครับ ในชุดแกะวาล์วของเรานะครับก็จะ เป็นแบบนี้ นี่ลูกวาล์ว นี่นะครับ เป็นลูกวาล์วยิงทราย โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำการปรับตั้งเกียร์และวัดระยะทุกตัวนะครับ นะครับในช่องพอร์ต ID ก็จะทำความสะอาดให้ประมาณนี้นะครับ คราบเขม่า ก็จะทำความสะอาดให้นะครับผม นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดล้างยิงทรายนะครับยิงทรายมาก็จะประมาณนี้เลยครับไม่เงาเงา นี่นะครับ พอไกลๆเนี่ยเอา เดี๋ยวจะทำการประกอบเลยนะครับผม นะครับ ในขั้นตอนการ เซตตั้งระยะวาล์วนะครับก็จะวัดระยะให้ทุกตัวนะครับ เกียร์วัดระยะทุกตัวนะครับ โอเคครับผม นะครับ ตั้งวาล์วเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะทำความสะอาดให้ใหม่กริบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการปิดฝาครอบวาล์วแล้วลองสตาร์ทลองขี่เบิ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองรถลูกค้านะครับ ทำการ สตาร์ทเครื่องออกมาลองนะครับ ผมลองขับเบิ่ง ปกติดีนะครับ เสียงเงียบเลย คือทางร้านจะตั้งระยะ ให้ เซตระยะให้มันเท่ากันทุกตัวนะครับ ตัวเลขต้องสำคัญต้องเป๊ะนะครับ เสียงเงียบเสียงบ่ออกกองนะครับวาล์วบ่ยัน เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ลองขี่แล้วจะให้ฟังเสียงข้างนอกนะครับ นะครับ หลังจากที่ไปลองมาก็จะเช็คความเรียบร้อยนะครับ เช็คงานก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ เช็ครั่วซึม เสียงวาล์วปกตินะครับ เสียงบ่ดังออกกอง เงียบๆนะครับ จบๆสำหรับงานแก้วาล์วนะครับ เช็ครั่วซึม ก็มีล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับ เพราะว่าอุด EGR มาแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวจะทำความสะอาดส่งงานลูกค้าเลยนะครับ
1.9 นะครับรีโวงูนี่ส่วนมากที่เห็นเกิดปัญหาวาล์วลอยนะครับสิมีเสียงดัง ดังยังไงก็คือดังช่วงสตาร์ทยังมื้อเช้าสิดังกัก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 นะครับ แล้วก็หาย ไปคราวหนึงนะครับ ดังอยู่ประมาณ1นาทีนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจที่มาแก้วาล์วนะครับก็ลองเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับแถวตลาดเจริญศรีวรินทร์หรือว่าทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ0952322655นะครับขอบคุณครับผม